สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Punk นะครับ Punk ที่มี Gold Prize มาเสริมนะ เพราะว่าจากที่เล่น test หลายๆทีครับ มันไม่ใช่ deck Gold Prize เป็นหลักจ้ะเป็น deck Punk เป็นหลักแล้วมี Gold Prize มาเสริม ก็เอาเป็นตามนี้ไปแล้วกันเนาะก็ตอนนี้ครับมือแรกมีเป็นแม็กซี่ครับ มีตัว search เวทอามิน แล้วก็เป็นลีออนครับ แล้วก็เป็นชีนิวมีอามินครับใบเดียวก็พอนะทำให้เราเล่นได้ครับยาวๆ แล้วมีชีนิวด้วยการันตีความสำเร็จ ตัวนี้ draw phase ครับเริ่มเลย โดนแม็กซี่ก่อนนะ ตัวนี้มีชินิวครับแล้วก็ใช้เลยเพราะว่า deck เราแบบเป็น deck ลำใช่ไหมล่ะ ถ้าโดนแม็กซี่อาจจะเสียเปรียบได้ แล้วมือเราไม่ค่อยดีด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดมือมีพวกใบ negate หรือ hand trap เยอะกว่านี้อาจจะผ่านเลยก็ได้อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ชินิวครับ ชี้แม็กซี่ไปเลย ชินิวครับ ไม่หนึ่งครับก็ตามสูตรนะ ลงอามินครับ อามิน search เพื่อน แต่600 search เป็นฟ็อกซี่จูน แล้วก็ฟ็อกซี่จูนครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งคู่กับลีออนนะครับ ตรงนี้จริงๆอ่ะ ต้องทิ้งแม็กซี่นะ เพราะแม็กซี่มันใช้ไม่ได้ครับแต่ว่าลืมครับ จริงๆลืมกระทั่งว่าใช้ชีนิวใส่แม็กซี่มาเพราะเดี๋ยวตาหน้าก็จะมีพลาดโยนแม็กซี่ไปด้วย เพราะเวลาเล่นแล้วก็เพลินๆนะ ก็ช่างมันครับ ตรงนี้ทิ้งลีออนไปครับ เพราะว่าลีออนมัน ค่อยหาทางวนกลับมาเล่นใหม่ก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันชุบเพื่อนได้ชุบอะไรได้ใช่ปะล่ะ ตรงนี้เป็นตัวผู้ชายครับ แล้วเราก็ run ต่อนะ เป็น combo ของ Punk fusion ครับ เป็น Rising Carp แล้วก็ Rising Carp ครับ เอฟเฟกต์ tribute ตัวเอง สเปรย์เป็น Punk 2ตัวครับ ที่ไม่ใช่ 8 ดาว ก็เป็น combo ครับ เป็นเดียโนตนะ คู่กับตัว search field ครับ อยู่บนมือก็ตัวนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ต้องทำนะ เพื่อ run combo จ่ายอีก 600 ครับ search field ขึ้นมา ปรับ field เลย แล้วก็ไปต่อครับ synchro 8 ดาว เป็นดากอนได แล้วก็เฟกครับเลเชนนะ เป็นเดโน chain 1ครับดากอนได chain 2เผื่อโดนขัดครับเดโนจะได้ชุบแน่นอนนะ เดโนครับเลือกชุบเป็นผู้ชายนะครับ เพราะว่าบอร์ดมาตรฐานเรามันจะเป็นพวก ตัวโกไพใช่แล้วก็เป็นตัวผู้ชายครับ คู่กับดากอนไดนะ เพื่อรอทำเป็น Amazing Dragon turn แบบครับ chain 2ครับก็ดากอนได search เป็นมาดามสไปเดอร์ครับ ตาม combo นะ ชุบครับ แล้วก็เอฟเฟกจั่วหนึ่งจั่วเป็นม้านะ ม้าเต็มมือครับ ไม่ต้องใช้ใบสเปรย์ละ ตอนนี้ เอฟเฟกของ field ครับ รีมูฟพังหนึ่งตัว สเปรย์ได้ สเปรย์มาดามสไปเดอร์ครับ แล้วก็กด text search เป็นใบใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฟิลจั่วอีกหนึ่ง ฟิลครับจั่ว จั่วเก่งนะ ฐานเสียครับ คู่ใบใบแข็งแกร่งสุดๆ แล้วก็ลีออนครับ life point น้อยกว่าสเปรย์ได้ ไปเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ เราเล่น Punk จบเลยใช่ไหมล่ะ เราก็จะเล่นเป็นโกไพต่อครับ ตาม combo นะ เอ็กซี่ครับเป็นชาริออตครับ ตัวโจสลัดนะ พอหนึ่งไส้ search เวครับ search เป็นเวต่อเนื่อง แล้วก็ Life point น้อยกว่าครับ search เสร็จได้โม่1ตัวด้วยแล้วก็โม่เป็นตัวลูกกิ้งครับเพราะเดี๋ยวตาหน้าเราสเปรย์มาใช่ไหมมาชุบลูกกิ้งเล่นต่อเพลินๆ แต่เวทครับเวท search โจรสลัดนะ แล้วก็ life point น้อยกว่าครับโจรสลัดสเปรย์ เอฟเฟกโจรสลัดครับ search กับดัก1ใบ เป็นโกไพครับกับดักครบนะ full board ตรงนี้ เซต3เลยครับ แล้วก็ end phase นะไอตัว AC ครับใช้เอฟเฟก turn นี้ไปแล้วก็กลับ deck แล้วสเปรย์โจรสลัด เอฟเฟกเวทต่อเนื่องครับเห็นพวกเอ็กต้าโกไพกับ deck จั่วหนึ่ง จั่วครับ เป็นโจรสลัดนะก็ช่างมาครับตรงนี้จั่วแต่ตัวซ้ำๆนะตรงนี้จะดียังไงดีตรงเรามีแม็กซี่ครับ1ใบ แล้วก็ใบขาดครับใบ1ใบ2แล้วก็ถ้าเกิดเขาลงมอนก็ยิง1ตัวครับแล้วก็เปิดโกไพ3ตัวนะ ถ้าเกิดเปิดเป็นม้าครับเราก็จะได้ combo ต่อยาวๆแล้วก็มีเป็นตัวผู้ชายด้วยครับจ่ายละ600สั่ง synchro คู่นี้ เป็น11ดาวครับออกเป็น Amazing Dragon ครับลงปุ๊บได้ดีครับดีน่าจะประมาณ3-4ใบเลยเต็มบอร์ด ตรงนี้เราก็ผ่านเลยครับบอร์ดเราน่าจะ full ที่นี้ตรงนี้ละ ผ่านเลย ใช้ไปครับเม็ดหนึ่ง เป็นบิสทัลครับลูเบเลียนนะตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ไปปล่อยไป เป็นดุยซวมครับ แต่เป็นดุยซวมเนี่ยค่อนข้างแปลกนะอาจจะเพราะว่า ไม่ใช่แบบเป็น ไอเนี้ยบิสทัลล้วนๆแต่ว่าน่าจะบิสทัลแหละเพราะว่าเป็น Fusion Deployment ครับอันนี้เรียกเป็นคาร์ทิเซียแน่ๆมีแม็กซี่ครับอย่างที่บอกครับเวลาเล่นนะเราลำไปจ้ะเราก็ลืมคิดเพลินไปนิดนึงลืมไปว่าชี้แม็กซี่ไอใช้ชี้นิ้วไปเมื่อตะกี้แม็กซี่อ่ะแม็กซี่นี่ก็เลยแบบบอดไปเลย เพราะงั้นเวลาใช้ชี้นิ้วต้องคอยดูดีๆนะแต่ว่ามันก็ยากนะเพราะว่าเวลาแบบเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็เพลินๆนะลืมบ้างอะไรบ้าง อ๋อไม่ได้เป็นคาร์ทิเซียครับตรงนี้เป็นอาบัตนะ อาบัตครับเมื่อสเปรย์จะชี้ทิ้งมือหนึ่งใบก่อนแล้วก็สั่งฟิวชั่นได้ แต่ไม่เป็นปัญหาครับเพราะใบเราเยอะมาก มีใบยิงด้วยหลายอย่าง ทิ้งมือหนึ่งใบครับทิ้งไปคอร์สนะแล้วเราก็ใช้ทานเซียครับใบหมอนี่ทิ้งไปเลย เขาก็ทิ้งมือฟรีนะแล้วก็ฟิวชั่นไม่ได้เพราะว่ามันโดนใบ อีโซครับ เสร็จปุ๊บใช้เป็นแบนด์โอเพนนิ่งครับไอเนี่ยมันจะเป็นตัวล่อนะโอเพนนิ่งเนี่ยของจริงครับ แต่ก็ไม่ได้ออกเป็น ทำไมมันถึงออกเป็นไอ้นี่ไม่ได้ล่ะอารูเบอร์น่าจะเก่งกว่าหรือเปล่า แต่ออกเป็นใครก็ไม่มีความหมายครับเพราะเรายังเหลือใบอีกหนึ่งใบ ใบเลยครับ แต่ตรงนี้จะไม่ค่อยดีอย่างนะพอใบเสร็จปุ๊บอะเนื่องจากที่เรามีพวก Punk อยู่ครับเราจะได้ gain life คืนกลับมาซึ่ง เราต้องการให้ life เราต่างจากฝั่งข้ามมากที่สุดนะเพื่อที่ ไอ้ Punisher จะได้เก่งๆครับแต่ว่าช่วยไม่ได้ครับยังไงก็ต้องใบ อ่ะใบสุดท้ายครับเป็นลุยสเวิร์มที่เขา search ขึ้นมาเมื่อตะกี้ รีมูฟครับโดนเลย แล้วก็ ออกเป็นลูเบเลียนครับ ตรงนี้จริงน่าสงสัยนะ เพราะจริงๆอ่ะถ้าเกิดทำแบบเป็นลุยสเวิร์มคู่กับน้องคนเนี้ย synchro เป็นบาลอนอ่ะอาจจะเก่งกว่าหรือเปล่าหรือเป็นมังกรตัวใหม่ของพวก Branded อ่ะไอ้คู่นั้นน่าจะเก่งกว่านะ พอเป็นลูเบเลียนมันดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เอฟเฟกต์ลุยสเวิร์มเลยก็ตกหลุม สั่งมอนสเปย์หนึ่งตัวครับ แล้วก็ส่งลงหลุม เขาชี้เป็น แล้วก็ไดครับ เรามีผู้ชายครับ speed 2นะ เธอฝั่งข้ามแต่life point 600สั่ง synchro ได้ synchro ครับตามสูตรเลย ออกเป็น Amazing Dragon ครับ แล้วก็เดี๋ยว Amazing Dragon เนี่ย เมื่อลงครับ มันจะได้ ดีการ์ดฝั่งข้ามขึ้นมือตามจำนวน Psychic level 3ชื่อต่างครับ ตรงนี้เรามีผู้ชาย 1 แล้วก็สไปเดอร์ครับ 2 มีตัว search 3แล้วก็อาร์มินครับ จะดีการ์ดขึ้นมือได้4ใบนะ แต่ว่าเขามี 3 ครับ เราก็ดี 3 ก็พอ เอฟเฟกครับ ยกเลย 3 ตัว เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกครับ deck มันเป็น Punk เป็นหลักนะ แล้วก็มี Gold Prize มาเสริมให้ combo มันยาวขึ้นทำให้เรามีของขัดมากขึ้น อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Bristol Branded เป็น deck Branded สิ Branded เป็นหลักนะ ก็เดี๋ยวดู list deck ครับใบแรกเป็นทาจิดี้แม็กซีครับอัลบัสนะเดี๋ยวเขาใส่ 3 หรือเปล่าอัลบัสมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นมั้งแต่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าที่เคยเล่น Branded ในการ์ดจริงมันนานมาแล้ว ไม่ค่อยมีใครใส่เต็มหรอกอารูเบอร์ครับ นก แล้วก็คิด คาทิเซีย น้องตัวใหม่นะ synchro แมกนามัสครับโจโมตุยสเวิร์ม แล้วก็อัลเบียครับ เอาไว้ run combo ที่ว่าจะวน Branded Fusion กลับมาเล่นนะ เล่นคู่กับ ใบไหนนะ Retribution ปะที่รีมูฟเก็บ ใบนี้ ทำมาเป็นลูบิเลียนครับลูบิเลียน3ใบสุสานคนโง่ แล้วก็หีบครับ หีบทองนี่เอาไว้รีมูฟไอ้พวกนี้มั้งจะได้เฟกปะถ้าโดนรีมูฟ จะได้เทคมีไอ้นี่ด้วย ก็เป็น combo นะ ถ้าแบบมักง่าย ถัดมาก็เป็น Fusion Deployment ครับ เอาไว้เรียกคาทิเซียอัลบัสแล้วก็น้องคนนี้ได้มั้ง น่าจะใช่ Branded Fusion ครับ Branded Lost Regain ชี้นิ้ว2ครับ แล้วก็ Opening 2 High Spirit เอาไว้ run combo นะ แล้วก็ Branded Red ใบนี้ Branded Sword ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะใบนี้สร้างโทเค็น น่าจะเก่งที่ Tech Remove Remove การ์ดใบนี้ชี้ มอนหนึ่งตัวที่เป็นอัลบัสที่โดน Remove เอากลับขึ้นมือได้ ก็น่าจะเอาไว้เก็บ อะไรอะไม่แน่ใจนะ แล้วก็เวทของมังกรครับใบนี้เป็น negate effect มั้ง แล้วก็เป็น Retribution ครับ แล้วก็ Branded Beast Extra ก็เป็น ของพวก Branded นั่นแหละ เป็นหลักก็ใส่มังกรเต็มๆนะ ก็จะมาดีครับสำหรับ deck Branded นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตาที่ 2 ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับ ตานี้เริ่มหลังบ้างนะ มือแรกครับค่อนข้างดีเลย เพราะมีเป็นแม็กซี่ครับ แล้วก็มีชี้ดาบด้วย teleport ฉุกเฉิน แล้วก็เป็นฟ็อกซี่จูครับ มีมาดาสไปเดอร์ ตรงนี้ มี teleport ครับทำให้เราเล่นแบบ run combo ได้สุดทางเลยนะ ไม่มีโกไพครับ ไม่สำคัญนะ เพราะโกไพมันจะมาสุดท้ายอะมาหลังจากพังเล่นเสร็จแล้วอะไรแบบนี้ ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เริ่มเลย เป็นฟิลคาชาครับ น่าจะ หนักหนาพอสมควรครับ แต่ว่าเรามีแม็กซี่นะ ขอให้แม็กซี่ resolve field ครับ search เป็นยูนิคอร์น แล้วก็ตรงนี้ครับคาชานะ เรามีแม็กซี่ครับ เราปาเลย ก็ตามสูตรครับ ไม่สำเร็จอยู่แล้ว ทีนี้ครับต้องดูว่าจะซวยแค่ไหนนะ เพราะว่ามือตรงเนี้ย มัน run combo ได้ก็จริงครับ แต่ว่ามันน่าจะแกะบอร์ดฝั่งข้ามยากประมาณหนึ่ง สเปรย์เป็นยูนิคอร์นครับ ยูนิคอร์น search เป็นคาชาเบิร์ด น่าแปลกนะที่ไม่ search เป็นใบเรียกเพื่อนครับ อ๋อไม่ได้ search ใบเรียกเพื่อนเพราะไม่ใช่คาชา pure ครับ เป็นคาชาที่ใส่มาคู่กับ สปีดลอยสปีดลอยลูกค้าปลดมาครับเก่งมากๆนะ ทำให้ combo แบบจะล้ำได้แบบบอร์ดค่อนข้างแข็งเลย ตรงนี้สเปรย์ครับเป็น3นะ แล้วก็ synchro 10ดาว ไม่ใช่ synchro เป็น link link ก็ตัวนี้เหมือนจะเก่งปะช่วง main phase หลังจาก effect resolve normal มอนลม1ตัว แล้วก็ไม่สามารถ special deck นอกจากมอน synchro ก็เป็นพวก synchro นั่นแหละเฟกเลย remove มอน synchro ธาตุลม1ตัวจาก deck แล้วก็โชว์สปีดลอย2ตัว ชื่อต่างกันจาก deck ที่เลเวลเท่ากับ มอนที่ synchro อ๋อที่มั่วไป แล้วเราก็เลือก1ใบขึ้นมือเขา ตัวนี้เขาโชว์เป็นโยโย่ครับกับลูกข่างนะ ตัวนี้เราก็ต้องสุ่มนะ สุ่มครับ สุ่มได้เป็นลูกข่างนะ ค่อนข้างสวยใช้ได้ครับ เพราะถ้าเกิดสุ่มโยโย่นี่อาจแต่ว่าก็ค่าเท่ากันครับ เพราะว่าโยโย่นี่มัน ถ้าเกิด normal summon ครับ สามารถชี้สปีดลอย1ตัวชุบได้ใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราสุ่มโยโย่ขึ้นมาปุ๊บเขาก็ลงโยโย่ครับชุบลูกข่าง ลูกข่างก็ เสิร์ฟเพื่อนอยู่ดี ยาวๆ ค่าเท่ากันนะคู่นี้ แล้วก็เอฟเฟกอีกอันหนึ่งในช่วง main phase ครับ normal เป็นลูกข่างครับ ลูกข่างเสิร์ฟเพื่อนนะ ไอมอนนี่ ถ้าเกิด control มอนธาตุลมครับ สเปรย์ได้ โหลดฟรีนะ ยาวๆ แล้วก็ทำอะไร ทีวิวทิ้งเหรอ ตัวนี้เทคอะไรไม่เคยเห็นนานมากละ อ๋อ ถ้าการ์ดแล้วมันขึ้นมาได้ไงล่ะ เอฟเฟกของคนนี้เหรอ อ๋อเนี่ย tribute การ์ดใบนี้ special มอนสปีดลอย1ตัวที่เป็น tuner จาก deck ได้ อ๋อ special จาก deck ไอหมอนี่บอกว่าถ้า normal หรือ special สามารถชี้สปีดลอย1ตัว แล้วก็ประกาศดาว1หรือ6 1ถึง6ก็ปรับดาวได้ เป็นตัวปรับดาวนะ ปรับเสร็จครับ synchro เป็นปืน ปืนนี่3ดาวไม่ได้ปรับนะ เป็นปืนครับปืนนี่ทำอะไรได้บ้างเราดูเขาเล่นแล้วกัน ถ้าการไม่ synchro สามารถเลือกได้อันหนึ่งอันแรกคือ search เวทกับดักสปีดลอยอันที่2ถ้า monster ที่ใช้ synchro มันอะทั้งหมดเป็นสปีดลอยสเปรย์ได้โอ้ก็คือสเปรย์2ตัวคุ้มมากๆตัวนี้ เกาหมดเลยนะเท่ากับ synchro ฟรีเลยครับแล้วก็หมอนี่ปรับดาวต่อ เอามันไม่ได้บอกปรับเป็น2ดาวนะแล้วก็ synchro ต่อครับไอ้นี่3นะอันนี้2เป็น5 5ดาวครับเป็นตัวนี้ไอ้นี่คือใครไม้ปิงปองอ่ะ น่าจะใช่ แล้วก็ใช้เป็นคาชาเบิร์ดครับคาชาเบิร์ดน่าจะดึงไอเฟเรียกลับมาเมื่อกี้ เฟเรียกลับมาครับ แล้วก็เฟกปิงปองนี่ทำอะไรได้ ในช่วงเธอใครก็ได้สามารถ tribute การ์ดใบนี้แล้วก็ เพิ่มดาวของมอนทุกตัว1ดาวจนจบ turn tribute ทิ้งครับแล้วก็อันนี้เป็น synchro ครับเป็น10ดาวนะเมื่อกี้เขาเพิ่มใช่ไหมทำให้คาชาเป็น8ครับแล้วก็ไอตัวนี้เป็น2บาลอนมาแล้วครับค่อนข้างลำบากนะ แล้วก็ใครเนี่ยไอบอนนี่รีมูฟตัวเองสเปซสปีดลอยจูเนอร์ จากมือหรือหลุมได้ก็คือชุบปืนนี้มานะปืนนี้เป็นจูเนอร์ อะไรนี่อะไรเนี่ยถ้าการไม่อยู่ในหลุมและคอนโทรลสปีดลอยจูเนอร์สามารถสเปรย์ได้โอ้ ถ้าจะแย่ครับ ออกเป็น คิตันวิงครับคู่นี้จะค่อนข้างอันตรายครับเพราะว่าบาลอน negate อะไรก็ได้ใช่ปะล่ะและคิตันวิงเนี่ยมันจะ negate effect มอนได้ แล้วก็ถ้าเกิดมีมอนที่สู้กับมันนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นี้ นะครับในช่วงถ้าการไปนี้ battle กับมอนที่พลังที่เลเวล5หรือมากกว่าครับ ในช่วง damage cal ตัวนี้จะเพิ่มพลังเท่ากับพลังของตัวที่สู้ด้วย ก็คือถ้าเกิดเป็นมอนที่เลเวล5ขึ้นไปสู้ไปอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะตัวนี้เพิ่มพลัง และมือเราค่อนข้างเข้าขั้นกากครับถ้าเจอบอร์ดนี้นะ พันเลยเข้า turn จั่วครับ จั่วฮานเซียครับดีมากๆนะถือว่าโชคดีใช้ได้เพราะปกติถ้าไม่มีฮานเซียครับเราจะต้อง ล่อ2ทีครับเพื่อเคลียร์พวกนี้นะแต่พอเราจั่วฮานเซียครับฮานเซียนี่ใช้แบบ ได้แน่ๆหนึ่ง negate งั้นเดี๋ยวเราลุยเลย ฮานเซียครับ ใบเป็น ที่ตั้งวิงนะครับเผื่อว่าเขาจะยอมใช้บาลอน negate ให้เรา แต่เขาไม่ยอม negate ครับเราก็ไปต่อเลยใช้เทียบความฉุกเฉินครับสเปรย์เป็นอามินนะ แล้วก็ อามินครับกดเทคเลยลุ้นให้เขา negate นะเพราะถ้าเกิดเขา negate เราได้พอมีของอื่นต่อเล่นต่อได้ เขาบอกไม่ negate ครับเราก็ search เป็นฟ็อกซี่จูนขึ้นมา เฮ้ยมีล็อกเบอร์ครับที่ว่าไม่ negate ครับอาจจะเพราะมีล็อกเบอร์นี่แหละก็เลยไม่ negate แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราไปต่อนะ เอฟเฟกของฟ็อกซี่จูนครับ ทิ้งมันสเปรย์นะเพื่อล่ออีกหนึ่ง negate ครับเพราะถ้าเกิดเขา negate ตรงเนี้ยเราจะชนะละ สเปรย์เพื่อนครับ negate ครับ สบายและทางสะดวก รีโซครับ negate ฟ็อกซี่จูนไป ตรงนี้เขาไม่เหลืออะไรแล้วครับเรา normal เป็นมาดามสไปเดอร์เลยแล้วก็ด้วยคนของล็อกเบิร์ดเมื่อกี้ครับกดเทคเสิร์ฟไม่ได้นะแต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอครับ ไปเลยเอ็กซี่ครับ เป็นรถนะเพราะว่าตรงนี้ครับ เราจะ search ไม่ได้ละก็ต้องเป็นรถเพราะว่าไอ้นกเนี่ย นกตัวเนี้ยมัน พลังมันน้อยครับเราบอกเขาตั้งตีหมดใช่ไหมล่ะเราตีปุ๊บเราก็ต้องถอดหนึ่งไส้เพื่อที่จะกันทำลายแต่ว่าเรามีรถของโกไพครับพลังใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้เราก็ตีตัวนี้ทิ้งครับแล้วทำซุดเล่นต่อ ตีเลย แล้วก็เป็น2ครับเป็นดาวเนิร์ด แล้วก็ต่อด้วยซุดครับ แล้วก็เฟกซุดครับส่งเลยตรงนี้ไอ้นี่ negate ไปแล้วไอ้นี่ใช้ไปแล้วเคลียร์ได้ทั้งบอร์ดครับ ตัวนี้เขากด text negate ครับกดไปก็เท่านั้นนะเพราะว่าเราใบไปแล้ว รีโซครับ เรียบร้อยส่งบนบอร์ดมือเหลือใบเดียวสบายๆเฮ้ยฝ่ายครับ เขาลงไปคนนี้ใครเนี่ยสปีดลอย ไม่สามารถใช้ synchro ได้นอกจาก synchro ด้วยเอฟเฟกของมัน ถ้าการเป็น normal หรือ special ครับชี้การ์ด monster หงายหน้าของหนึ่งตัวของฝั่งข้าม synchro มอนธาตุลมโดยการใช้การ์ดใบนี้แล้วก็ตัวนั้น ไม่แน่ใจนะว่าทำอะไรครับแต่ว่ามือเขาเหลือน้อยแล้วเรามีซุดครับเรา ส่งเลย กันไว้ก่อน เซตหนึ่งครับแล้วก็ผ่านเลยนะตัวนี้น่าจะสบายแล้ว จัวครับ จัวแม็กซี่นะก็ช่วยไม่ได้นะ เราไปต่อครับเป็นฟ็อกซี่จูครับส่งการ์ดใบนี้จากมือลงหลุมแล้วก็ส่งการ์ดหนึ่งใบ special Punk หนึ่งตัวได้ แต่ครับใช้เป็นชี้นิ้วครับไม่มีปัญหานะเพราะเรามีชี้ดาบ ใช้ชี้ดาบครับ ในเกตเลย ดีโซครับ การในเกตชี้ดาบชี้นิ้วเขานะ ฟ็อกซี่จูครับสเปรย์อาร์มินตัวนี้เราเล่นต่อเพลินๆออกเป็นผู้ชายครับ summon ผู้ชาย ใจ600ออกเป็นไลซิ่งครับ ตรงนี้เราจะเล่นโกไพไม่ค่อยสะดวกนะเพราะว่าตัว รถถังนี่ไปละก็ช่างมาครับเรามี Punk เป็นหลักนะเราก็เล่น Punk ก็จบได้ ทีวิวครับ เป็น5กับ3เซฟิล แล้วก็ปักฟิลครับ ซิโค ดากอนได เอฟเฟกของเดโนครับชุบมาดาสไปเดอร์นะแล้วก็เดี๋ยวดากอนไดจะเสิร์ฟ รีโซครับ จะเป็นอาร์มิน แล้วก็มาดามสไปเดอร์ครับ ฟิวจั่ว มาดามสไปเดอร์ก็จ่ายไลท์600เอากับดักมาเซตเพื่อ control นะเพราะตรงนี้เขามือหมดแล้วแหละเราปิด turn นี้แหละเผื่อเขารอดไปได้ครับจะได้มีของไว้สู้ เป็นใบใบ แล้วก็ฟิวว่าจั่วอีกหนึ่งตัวนี้ตั้งตีเลยครับ แล้วก็ synchro เป็นท่าดั้งเดิมของ Punk นะครับ Punk ปกติเลย เป็นไซคีเอมันเชอร์ครับ ปิดเกมนะ ตัวนี้ life point ต่างใช้ได้ครับ เราตีปุ๊บก็ใช้เฟกสบายๆ battle เลย เอฟเฟกของ Punisher ครับ เพิ่มพลังตามส่วนต่างของ life point ก็ซุดนำไปก่อนครับ แล้วก็ตัวนี้ปิดงาน ก็จะประมาณนี้ครับ ก็บางทีเราก็ต้องแบบพึ่งดวงนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่จั่วทานเซ่ขึ้นมา อาจจะไปต่อไม่ได้ขนาดนี้จริงๆก็ได้ ก็จะมานี้ครับ เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น lead deck ของ deck สปีดลอยเมื่อตะกี้นะครับ ก็เป็นสปีดลอยแหละ เพราะว่ามันปลดพวกเนี้ยไอ้ลูกขามันเนี่ยตัวเก่งเลยทำให้เขา run combo ได้แบบค่อนข้างแข็งแกร่งนะเมื่อตะกี้มี2ใน gauge นะ และเป็นตัวที่เก่งมากๆด้วย อย่างคิตันวิงเนี่ยมีแค่ไม่กี่ตัวครับที่ตีไปแล้วจะชนะนะ เก่งมากๆ และ combo มันค่อนข้างเสถียรแหละถ้ามาขนาดเนี้ย ก็เดี๋ยวดู lead deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบิร์ดกำลังฮิตนะ ไอตัวลูกเต๋าครับ แล้วก็ไอแมงเมื่อตะกี้ที่ลงมาแม็กซี่ แล้วก็โอไลออน ลูกข่าง3ครับ ไอตัวแมงกระโดดตามนี่ก็3คนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้2ใบ อูลาลาครับไอ้คืออะไรหนังสือเหรอ2ใบ ไอตัวงีบๆนี่ก็2ใบเหมือนกัน โยโย่ครับโอ้คนนี้ไม่เคยเห็นเลย ได้เป็นตัวใหม่ คาชายูนิคอร์นครับ แล้วก็เป็นฟิลคาชาเบิร์ดด้วยใส่มาแค่นี้นะ น่าจะมาแบบเอา7ดาวแหละเพื่อ synchro ขึ้นบาลอนแบบเมื่อกี้ แล้วเป็นชิ้นที่2ครับชี้ดาบ1อันนี้เป็นเวทเร็วครับ วันนี้ก็เป็นของใหม่นะไม่เคยเห็นเหมือนกัน ทาเซียนครับ แล้วก็กับดัก สปีดลอย duplicate แยกล่างปะเอ็กต้าก็เป็นพวก synchro ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสปีดลอยนะเพราะ deck เขาแบบมันจะเป็นพอเล่นเสร็จปุ๊บมันจะบังคับ synchro อย่างเดียวใช่ปะล่ะทำให้พวกตัว synchro เก่งๆก็เยอะนะ แล้วก็ตัวลิงก์ก็คู่นี้ก็ทำ combo ได้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck สปีดลอยนะครับ ก็ตอนนี้ deck ค่อนข้างเก่งแหละ ใครสนใจเล่นก็ไปหาลองดูได้นะ เป็นแบบ deck ลำๆ synchro ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ